3นะคะ ให้เกียรติขึ้นกล่าวขอบคุณนะคะ เป็นตัวแทนพี่ๆของเราในวันนี้ทุกคนค่ะ
ครับ นมัสการหลวงพี่แล้วก็ อาจารย์แดงนะครับ แล้วก็วันนี้ผมต้อง พวกเราชาวนสชแล้วก็เวลเนส3นะฮะก็ขอขอบคุณพี่หมอปิงนะฮะศาสตราจารย์นายแพทย์ภาสกิจหรือพี่หมอปิงของเรามากในมาให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนจีนด้วย แล้วก็ท่านก็ยังเป็นแพทย์แผนปัจจุบันด้วย จะหายากที่สุดเลยในประเทศไทยที่ จะมีทั้งสองหมออยู่ในตัวคนเดียวกัน อันนี้ต้องถือว่าเป็นความโชคดีของพวกเรานสชฮะที่มีนายแพทย์ที่เก่งแล้วก็ดูแล ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะฮะ ที่เจอท่านหมอปิง ในนส12พอดี ตอนนั้นผมก็ร่างกายนะฮะก็ย่ำแย่มากนะครับ เหมือนนกปีกหักเลยนะฮะอ่อนแรงไปครึ่งซีกเลยนะครับ แล้วก็ไปเจอพี่หมอปิงที่ระยองพอดีนอนห้องเดียวกันนะครับ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแล้วเจอจริง ๆ แล้วผมก็ร่างกายก็แย่ พี่หมอปิงก็ ทำยังไงรู้ไหมฮะ แกก็บอกพี่ตะกลยืนสิ ตอนนั้นเราก็ ไปดื่มกันมานิดหน่อยนะวันเข้าค่าย แกก็ให้เรายืนขึ้น แกทำอะไรรู้ไหมฮะ แกสแกนครับ โอ้เราเฮ้ยหมอปิงทำอะไรฮะทำสแกนเราทั้งร่างกายปึ๊บแกบอกว่า เจ็บป่วยอยู่ใช่ไหมบอกใช่ครับ ที่คอฮะเกิดจาก พังผืดนะครับ แล้วก็ทับเส้นประสาท แล้วมันก็อ่อนแรงไปครึ่งซีกเลยนะครับ ซีกนี้จะไม่มีแรง แล้วปวดมาก ก็รักษาแพทย์แบบปัจจุบันมาตลอดฮะเข้า MRI หมอก็เวลาปวดก็เข้าโรงพยาบาล ก็ให้ยามากำหนึ่งยาแก้ปวด เราก็กินยาแก้ปวด พร้อมกับไปทำกายภาพบำบัด ใช้เวลามาเป็น 10 ปีเลยนะครับ ที่เข้าออกโรงพยาบาล มันก็ไม่หายครับ โชคดีที่มาเรียนนรชเหมือนพี่ๆฮะวันนี้ โชคดีจริง ๆ แล้วก็เจอพี่หมอปิง หมอปิงก็ผมก็ไปรักษากับแกครับ วันแรกเข้าไปก็ ฝังเข็มหมดเลยฮะตั้งแต่หัวจดเท้าเลยครับ แกก็สแกนดูเรา เราก็ อ่ะลองกับพี่หมอปิงดูซิว่ามันจะหายไหม นั่นคือความโชคดีครับ แต่ต้องอดทนนะฮะเพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะที่ครอบแก้วเห็นนะผมทำมาทั้งหมดเลย แล้วก็แกก็เป็นพังผืดที่คอใช่ไหมฮะมันเกิดจากอุบัติเหตุแกบอกว่าพี่หมอปิงบอกว่าคนเราเกิดจากอุบัติเหตุจริง ๆ แล้วก็เกิดจากการขับรถชนนะฮะ2 ครั้ง ก็เกิดพังผืดขึ้น แกก็ทำให้ผมหายจากสิ่งต่างๆ นี้ทั้งหมดเป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วใช่ไหมพี่หมอปิง แล้วก็หายแล้วก็ไม่เป็นอีกเลยนะครับ ก็อยู่ที่เราดูแลร่างกาย เมื่อกี้สุดท้าย ที่เรื่องไขมันในเส้นเลือด ผมก็เต็มที่เลยฮะไปพี่หมอปิงเป็นคนรักษาเป็นคนตรวจร่างกาย จนผมกินโคเดตก็ลดลงแบบน่าอัศจรรย์หายจากไขมันในเส้นเลือดก็มาดื่ม ฉลองกับปาร์ตี้กับพี่ได้ทุกวันนะครับ ก็ถือเป็นความโชคดีของพวกเรานะครับ แล้ววันนี้ก็พี่หมอปิงก็ยังมาให้ เรื่องสิ่งต่างๆที่ได้เห็นมาว่าศาสตร์แผนจีนอยู่ที่การป้องกัน แล้วผมก็ถือว่าใน ชีวิตก็ได้พี่หมอปิงมาชุบชีวิตให้มันเกิดขึ้นใหม่ ก็เลยมาเป็นพี่อาสาต่อเนื่องได้ ปราศจากโรคแล้วก็กำลังก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับพี่ๆครับนี่ฮะคือสิ่งที่หมอปิงได้ให้กับพวกเราในผ่านมานะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็ พวกเราก็ขอขอบคุณ แล้วก็ผมก็ต้องขอบคุณด้วยใจจริง ๆ ที่หมอปิงช่วยกันรักษาใน MBBC นะครับพี่หมอปิงก่อนเวลาเราประชุมกันเราจัดงานกันที่ก่อนพี่หมอปิงจะมาก่อนเวลาแล้วก็จะมาดูแลพวกเราในชุมชนนักธุรกิจสร้างชาติ เดี๋ยวพวกเราถ้าใคร ลงทะเบียนไว้จะเจอพี่หมอปิงเป็นการส่วนตัวให้หมอปิงดูแลได้นะครับ ดูแลว่าระบบร่างกายเราเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ ทีมงานของอุรุกวัยประเทศอุรุกวัยเป็นเจ้าภาพวิชาการก็ขอบคุณพี่หมอปิงอย่างมากอย่างสูงที่มาให้วิทยาทานแก่พวกเราในเรื่องศาสตร์แพทย์แผนจีนนะฮะในการดูแลร่างกายก็ขอขอบคุณมากครับพี่หมอปิงครับ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมออยู่บนเวทีก่อนเรียนเชิญท่านอาจารย์แดนนะคะแล้วก็พี่ๆอุรุกวัยในฐานะเจ้าภาพนะคะเดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกแสดงความขอบคุณนะคะกับคุณหมอปิงนะคะศาสตราจารย์คลินิกแพทย์จีนนายแพทย์ภาสกิจ วัณณาวิบูลย์ค่ะ
โอเคค่ะ มองกล้องนี้นะคะ มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอแบบไม่มีของด้วยค่ะ โอเคค่ะ มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสามเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอกาสนี้ขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะขอบคุณเจ้าภาพในวันนี้ด้วยพี่ๆจากอุรุกวัยนะคะ ลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์อมรนะคะประกาศข่าวสารสำหรับสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะ